สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและ นักเรียนที่รักทุกท่านนะครับ ผมจักรพงษ์เจือจันทร์เป็นประธาน หลักสูตรคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับก็อยากจะมาพูดคุยถึงหลักสูตรนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของ ธุรกิจ และคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมารวมกันแล้วนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะนโยบายของรัฐบาล Thailand 4.0 หรือการขับเคลื่อนประเทศด้วยเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยทำให้ ตลาดแรงงานเนี่ยต้องการบุคลากรที่ เรียนจบด้านนี้ นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยบุคลากรสาขานี้ก็ขาดแคลนเป็นจำนวนมากครับจะเห็นได้ว่าในแต่ละหน่วยงานเนี่ยก็จะเปิดรับสมัคร บุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้านคอมพิวเตอร์นะครับ การที่ลูกหลานของท่านหรือตัวนักเรียนนักศึกษาเองเนี่ยตัดสินใจมาเรียนหลักสูตรคอมพิวเตอร์ธุรกิจนี้ก็จะได้ประโยชน์หลายๆอย่างนะครับ หากอยากจะประกอบธุรกิจก็สามารถที่จะนำความรู้ความสามารถของนักศึกษาที่ ได้รับการหล่อหลอมด้านธุรกิจจากคณะวิทยาการจัดการของเราเนี่ย ไปประกอบอาชีพส่วนตัวได้หลายคนที่จบออกไปแล้วไม่อยากจะทำงานรับราชการหรือเป็นลูกจ้างก็สามารถนำความรู้นี้ไปประกอบอาชีพได้โดยเฉพาะหลักสูตรของเราเนี่ยมีอยู่2สาขาคือสาขาสารสนเทศ ทางธุรกิจและอีคอมเมิร์ซเนี่ยครับโดยเฉพาะ ทั้งสองสาขานี้ก็มีความสำคัญที่จะขยับเขยื้อนเศรษฐกิจของสังคมนะครับก็อยากให้ผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ยลองเอา หลักสูตรนี้ไป คิดและก็วิเคราะห์ดูนะครับว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถสร้างอาชีพสร้างอนาคตและสร้างรายได้ของเราเองนะครับโดยเฉพาะการประกอบธุรกิจส่วนตัวเนี่ยการรู้ความสามารถด้านคอมพิวเตอร์และด้านธุรกิจก็เป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับก็ขอฝากหลักสูตรนี้ไว้ให้ทุกท่านนะครับได้คิดและตัดสินใจว่าหากอยากเป็น เจ้าของธุรกิจ หรืออยากประกอบอาชีพรับราชการหรืออยากเป็นพนักงานของห้างร้าน ต่างๆเนี่ยคอมพิวเตอร์ธุรกิจสามารถที่จะสร้างอนาคตของท่านได้นะครับขอบคุณครับ
Hello, my name is Miss Nan Tui. I come from Taunggyi, Shan State, Myanmar. Now I'm studying Business Computer second year at Faculty of Management Science in Surindra Rajabhat University. Yes, I'm happy I have a chance to study in Thailand, and I am glad that I have a chance to study the subject that I'm interested. I'm happy to see my warmly friend and kind teacher. Yes, after I'm graduate, I will do business. Thank you.
สวัสดีครับ ผมนายธาดาสมานมิตร ชื่อเล่นชื่ออาร์ม จบมาจากโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ขณะนี้ศึกษาอยู่สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะวิทยาการจัดการ เหตุผลที่เข้ามาเรียนในสาขานี้ เพราะว่าสาขานี้หางานทำได้ง่าย และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบเป็นธุรกิจส่วนตัวได้ ส่วนตัวผมนะครับ อยากประกอบธุรกิจเกี่ยวกับอุปกรณ์ไอทีจึงเลือกที่จะมาเรียนสาขานี้ เพราะว่าสาขานี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ไอทีหลายหลายอย่าง จึงขอชวนน้องๆ มาเรียนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจกันเยอะๆนะครับ เพราะไม่ใช่มีแค่ความรู้รออยู่ ยังมีกิจกรรมอีกมากมายรอน้องๆอยู่ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวลดาวัลย์แข็งกล้า จบจากโรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะวิทยาการจัดการปี 1ค่ะ ที่เลือกเรียนสาขานี้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนสนใจทางด้านคอมพิวเตอร์ และคิดว่าสมัยนี้มีการใช้เทคโนโลยีในการทำงานเป็นจำนวนมาก และค่อนข้างจะหางานง่ายค่ะ ความประทับใจที่เรียนสาขานี้นะคะ สนุกค่ะ และมียากบ้างเป็นธรรมดา ได้ทำกิจกรรมร่วมกับรุ่นพี่หรือเพื่อนๆและอาจารย์ใจดีค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆที่สนใจทางด้านคอมพิวเตอร์ หรือทางด้านธุรกิจมาเรียนด้วยกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ